สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแต๊กอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้มีเมนูบราวนี่สูตรเจมาแนะนำนะคะ เพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลกินเจแล้วนะคะ แอบนึกสงสารคนที่ชอบทานขนมแล้วก็อยากกินเจด้วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าขนมอบแต่ละสูตรนะต้องมีส่วนผสมของไข่นมเนยทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งทุกอย่างก็ทานตอนกินเจไม่ได้นะคะ เลยเอาสูตรเมนูบราวนี่เจมาแนะนำค่ะ เพราะว่าทำได้ง่ายมากเลยค่ะ สามารถทำทานได้เองที่บ้าน เดี๋ยวลองมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของบราวนี่เจค่ะ มีตามนี้ค่ะ อย่างแรกคือเต้าหู้อ่อน น้ำตาลทรายขาว ผงโกโก้ชนิดไม่หวานค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ นมถั่วเหลืองสูตรเจ น้ำมันพืช ถั่วอัลมอนด์ชนิดที่หั่นเป็นซีกนะคะ แล้วก็สามารถเอ่อเลือกซื้อแบบที่คั่วแล้วจะดีกว่าค่ะ สะดวกกว่า แต่ว่าถ้าเกิดหาไม่ได้นะคะ เราก็สามารถมาคั่วเองได้ค่ะ ด้วยการเอ่อตั้งเตาตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คั่วให้พอเหลืองค่ะ ต่อไปเป็นกลิ่นวานิลา แป้งข้าวโพด ผงฟู และเกลือค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot t v ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวบราวนี่สูตรเจกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เนื่องจากเมนูนี้ค่ะ เรามีใส่ส่วนผสมของเต้าหู้อ่อนด้วยนะคะ เต้าหู้อ่อนเนี่ย คือเวลาที่เราไปเลือกซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามตลาดอะค่ะ มันก็จะมีเต้าหู้หลายๆแบบ ซึ่งเต้าหู้อ่อนเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เต้าหู้ไข่นะคะ ไม่ใช่เต้าหู้หลอด แต่ว่ามันจะเป็นเต้าหู้ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ว่าจะนิ่มกว่าเต้าหู้ทั่วๆไปนะคะ อันนี้เราใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ แล้วก็นมถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองนะคะ เวลาไปซื้อค่ะ เราต้องเลือกที่เป็นสูตรเจด้วยนะคะ เพราะว่าของบางยี่ห้อถ้าเป็นนมถั่วเหลือง บางคนอาจจะคิดว่านมถั่วเหลืองก็น่าจะเจหมด แต่บางทีเขาจะผสมพวกนมผงลงไปค่ะ ซึ่งอันนั้นจะไม่เจ เราจะปั่นสองอย่างนี้นะคะ ให้ละเอียดเนียนค่ะ พอละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมอันนี้ค่ะ ไปผสมกับส่วนผสมที่เหลือของเราอย่างอื่นค่ะ ในโบใหญ่ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเต้าหู้อ่อนนะคะ กับตัวน้ำนมถั่วเหลืองที่ปั่นรวมกันนะคะ ให้เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เราใส่ตัวน้ำตาลทรายค่ะลงไป แล้วก็น้ำมันพืช ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไป สำหรับบราวนี่นะคะ เราจะไม่ได้ร่อนแป้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความเบาฟูของเนื้อเค้กนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผงโกโก้ค่ะ ชนิดไม่หวานใส่ลงไปนะคะ ผงฟู เกลือ แป้งข้าวโพดค่ะ ตะล่อมนะคะ ให้เข้ากัน สุดท้ายค่ะ เราจะใส่กลิ่นวานิลานะคะ อันนี้เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวบราวนี่ของเราค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมพิมพ์เพื่อที่จะเอาเข้าเตาอบกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นส่วนผสมของแป้งบราวนี่ค่ะ ที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่เห็นเป็นเอ่อเม็ดแป้งเป็นเม็ดๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเตรียมพิมพ์ค่ะ ที่จะใช้อบนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งข้างในค่ะ เราจะปูด้วยกระดาษรองอบนะคะ เป็นกระดาษไขแบบนี้เพื่อป้องกันการพออบสุกแล้วเนี่ย ตัวบราวนี่จะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ หลังจากนั้นเราจะเทส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ลงไปในพิมพ์เลยค่ะปาดตัวส่วนผสมของบราวนี่นะคะ ให้สม่ำเสมอกันค่ะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในมุมให้เข้าถึงมุมของทุกมุมนะคะ ของพิมพ์ หลังจากนั้นค่ะเราก็มีตัวแอลมอนด์นะคะ ซึ่งเราจะมาโรยตกแต่งด้านบนค่ะ แอลมอนด์นี้ที่เราใช้นะคะ เป็นแอลมอนด์ที่หั่นเป็นซีกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะซื้อแบบที่คั่วแล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าซื้อหาไม่ได้ก็คือเอาแบบที่ยังไม่คั่วมาคั่วบนไฟอ่อนก่อน แล้วค่อยมาใช้ตกแต่งหน้าบราวนี่นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเอาเข้าไปที่ไปอบเลยนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างอบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบราวนี่สูตรเจนะคะ ที่เราอบสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะ เราอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที พออบสุกเรียบร้อยนะคะ เราจะเอามีดปลายแหลมนะคะ แซะโดยรอบกรีดโดยรอบของพิมพ์ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ตะแกรงสองอันค่ะ ประกบกันอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะคว่ำตัวบราวนี่ออกมา นะคะ หลุดออกมาจากพิมพ์ง่ายดายค่ะ เพราะว่าเรารองด้วยกระดาษรองอบนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราลอกตัวกระดาษรองอบออก และคว่ำกลับมานะคะ ให้เป็นอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิม หลังจากนั้นค่ะ เราก็คือจะสามารถแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าอยากแบ่งเป็นกี่ชิ้นนะคะ จะหั่นยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีเป็นส่วนผสมของตัวอัลมอนด์ที่อยู่ด้านหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูบราวนี่เจค่ะ สำหรับอัตราส่วนค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ